ลุงแก้วไหวให้เว้ย
พี่ตอดไม้กับผมไปพี่ผมยังไม่ได้คัดไม้อะ
คัดไม้นะเร็วๆไปคัดไม้ดิน้องเขามาคัดไม้นะคนนี้
ตอนกูไม่ได้คัดไม้กับมึงเลย
อันนี้มาจากพี่ตอสใช่ไหม
อะไรนะลุง ได้ได้ครับ
คนไหนเล่นมาครับพี่
ผมผมครับผม
มาลุงมาครับห้าวินนะลุง อ่าให้ลุงแล้วกัน โอ้
พี่ต่อ
เฮ้ยยอดมึงจะอะไรเนี่ย เหี้ย
ไหวพี่เชื่อผม
โอเคน้อง
เชื่อพี่
มามากูเอาเอง มาดิอุ้ย มาดิอุ้ยไม่ตาย
สวยพี่
มาดิเฮ้ย
ท่าดี พี่ต๊อด
เอ้า
ท่าดี
ผมเอาฮากัน
สวย
ลงในวันที่กูเอาฮา
ไป
ประตูมีกลอนคนคอนมีปืน
ไม่กลัวหรอกครับคนคอนไหนอะคอนหวันหรือเปล่าอุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่ากดกระโดดเลย รุนเต้นว่ะ ไหวเว้ย สองหนึ่ง ไหวเว้ยทั้งสองเว้ยลุง ทั้งสองเว้ยแกโหดอยู่นะลุงอะ
เนี่ยก็กูฟังเพลงเนี้ย
yes ไม่ได้สะใจ
พี่ตอดพี่กับผมอ๋อโอเค
นะอันนี้ยาวนานลุงอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ห่วยโดนไม้เฮียไม้อะไรวะ ลง stream กี่โมงครับวันนี้อ๋อยังครับคนสวย
งั้นไม่บอกกันเลย
เฮ้ยเฮียไปปั๊มยาติดปั๊มยา เฮ้ย เออ
พี่ต๊อดพี่น่าพี่น่าจะฟังเพลงนี้อยู่แน่ๆเลย
ว่า ไหนเพลงไหน
เนี่ยน่าจะเพลงเนี้ย
เฮ้ยไม่ตายโอ้ยกูตายไอ้เหี้ยโดนไม้สิงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนะครับพี่ชาย
กูโดนกูโดนลุงไม้สิง
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไป
โอเคน้องโอเคโอเค
ซีเรียสมันนำ
ก็วันนี้คนเล่น Warzone เยอะจัด
เอามึงชนะไม้มึงชนะไม้มึงมีดมา
มาครับลุงโอ้ลุงอ้อยให้ผมรู้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วน้อง ผมโหดมาก เฮ้ยเฮียเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ไปเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ไหว เฮ้ย กลัว กลัว โอ้คนคัดอย่างเยอะเลยคนคัดเยอะนะคนคัดเยอะ ลุงคนคัดเยอะมาก
สุดยอดครับพี่สุดยอดครับพี่ สุดยอดครับพี่ชาย เอาเลยครับพี่ ลุงสู้ๆครับลุงเอ๊ะไม่ใช่พี่ตอนสู้ๆครับ
ออกมาเลย
สวยครับพี่ตอน สวยครับพี่ชาย
เฮ้ย โอ้โหโดนไอ้เหี้ยเอ้ยไปออกสเต็ปลายเยอะเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอายว่ะอายลุงว่ะ
ไอสัตว์สมาลีตัวตัวกับพี่กู
มึงมาดิ ขอคืนขอคืนนะครับลุง อย่าไปสนอย่าไปเกี้ย
อันนี้พี่คัดลุงเข้าแก๊งเหรอพี่
<laughs> ได้เดี๋ยวกูบอกลุง
ไอมาลีเพื่อนเลิฟอวยพรวันเกิดกูหน่อยปีนี้ กูสิบสามขวบละ
โอ้ <laughs> ลุงแก้วไหวให้เว้ย ไว้ happy birthday ครับ New Year ครับลุงอ่อยให้ผมเว้ยผมรู้เลยลุงปั๊มยามุมร้อยอ่ะ ลุงลุงยามุมร้อยน่ะมาดิ <laughs> โอ้ลุงอ่อยให้
ยอมกูยอมเก่งจัดเลย
ครับลุงของครับ โอ้ yes ไหนใคร เออน้องมาพี่คัดด้วยมา มามามา
ว่าว่าว่านะครับพี่ต๊อด
มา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 
โอเคครับ
เล่นอะไร เฮ้ยกูตายโอ้ควายกูตายเฮียตายเออ
แหม่ม
ถามว่าไหมอยากเล่นไม่ได้อยากเล่นโชว์ลุงอยากเล่นเฉย แต่มันมองนั่งก่อน เฮ้ย เอามาตรงนี้ดีกว่า โอ้กูโดนไอ้เหี้ยแม่งหันไปไหนก็นี่เหี้ย หันไปไหนก็โดนแต่คลิกขวาคลิกขวาไอ้เหี้ย แต่ไหวนะผมบอกก่อนนะผมไหวนะไงเนี้ย บอกให้ ห้าวินนะ ผมไหวนะ ผมไหวนะผมบอกก่อน ผมไหวผมดูฝีมือรู้แต่เป็นพวกไอลีโอไม่ไหว ลีโอมันโหดตึงจริง รู้ทิกมีดหมดอะ รู้ไอ้เนี่ย เขารู้กัน เห็นป่ะมันโดนในพวกที่นี่เว่บูทอะ ผมบอกแล้วมันโดนมันรู้
ตึงไปหน่อยดิ
โอ้ข่วยยังโดนยังตาย